สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อัจฉริยะงัดสองหลักฐานเด็ด อัจฉริยะงัดหลักฐานเด็ด พร้อมแฉแหลก ทำไมตำรวจไม่กล้าแตะเรือ รีบหาลำใหม่ เกาะติดความคืบหน้าคดีแตงโม ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกห้า นายอัจฉริยะได้ไปยังสน.พหลโยธิน เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อหา ในคดีที่ถูกตำรวจภูธรภาคหนึ่ง แจ้งความดำเนินคดีในความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงาน จากนั้นนายอัจฉริยะจะเดินทางรับทราบข้อกล่าวหาต่อที่สน.ประชาชื่น นายอัจฉริยะพูดว่าตนกำลังพิสูจน์ความเป็นแม่ลูกกับแตงโม ว่านางพนิดาเป็นแม่แตงโมจริงหรือไม่ ที่ทำให้สงสัยเพราะไม่มีเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักในการแจ้งเป็นแม่ลูก นี่คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์ และนายอัจฉริยะได้เปิดหลักฐาน สองภาพที่ระบุว่าตำรวจมีการปลอมแปลงหลักฐาน ภาพแรกเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่สะพานซังฮี เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาที ซึ่งเห็นเรือลำที่แล่นผ่าน แต่ข้อมูล จี พี เอส บอกว่าเวลาดังกล่าวเรืออยู่ที่วัดจันทร์ จึงเป็นการแก้เวลา ส่วนอีกภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีห้าวินาที ซึ่งนายอัจฉริยะบอกว่าจากการวิเคราะห์แสงและเงาจะเห็นคนบนเรือเหลือเพียง ห้า คน ดังนั้นแตงโมจึงตกเรือไปก่อนหน้านี้ ไม่ตรงกับเวลาที่ตำรวจแถลงข่าวว่าแตงโมตกเรือตอน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสิบวินาที ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ